皆さんおはようございます。ナムウン先生です。 Tubkaew 幼稚園で日本語を教えています。今日は3番ライスプロジェクトゲームを勉強しましょう。สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับเกมโครงการข้าวใน EP 3 นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนเราจะไปเล่นเกมกันเด็กๆนะคะ จะมาทบทวนนะคะคำศัพท์นะคะ โครงการข้าวใน EP 3 ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ3番ライスプロジェクト単語練習しましょう。1番目、せーの、稲刈りการเก็บเกี่ยวข้าว เด็กๆนะคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วพูดพร้อมๆกับเซนเซเลยค่ะ เซโนะ อิเนคาริ การเก็บเกี่ยวข้าว นิบังเมะ หมายเลข2นะคะ ลำดับที่2นะคะ เซโนะ คอมไบ รถเกี่ยวข้าว เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆพูดพร้อมกับเซนเซเลยนะคะ เซโนะ คอมไบ รถเกี่ยวข้าว ซังบังเมะ ลำดับที่3นะคะ คำศัพท์คำสุดท้ายแล้วค่ะ เด็กๆพยายามเข้านะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกพูดพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะ เซโนะ คาคาชิ หุ่นไล่กา เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วพูดพร้อมๆกับเซนเซเลยนะคะ เซโนะ คาคาชิ หุ่นไล่กา เก่งกันทุกคนเลยนะคะ มีความพยายามมากๆเลยค่ะ ฝึกฝนทำซ้ำๆ พูดบ่อยๆ ก็จะเก่งทุกคนเลยค่ะ สำหรับสไลด์นี้นะคะ จะเป็นการสแกน QR Code เพื่อเล่นเกมทบทวนบทเรียนโครงการข้าวภาษาญี่ปุ่นใน EP ที่ 3 นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถที่จะสแกน QR Code นี้นะคะ เพื่อให้ลูกๆนะคะได้เล่นเกมทบทวนบทเรียนนะคะ เด็กๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เล่นเกมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะสำหรับสไลด์นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของเกมโครงการข้าวใน EP 3 นะคะ เด็กๆนะคะ เมื่อกดเข้าไปในเกมนะคะ เด็กๆต้องเริ่มที่จะฟังเสียงในการพูดคำศัพท์ของเซนเซก่อนนะคะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ไปเลือกภาพที่ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ด้านบนก็จะมีเกมให้เด็กๆได้ดูนะคะ คาคาชิ อิเนคาริ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเซนเซก็ได้สร้างเกมขึ้นมานะคะ เพื่อให้เด็กๆได้เล่นทบทวนคำศัพท์กันนะคะ อย่าลืมเข้าไปเล่นและทบทวนคำศัพท์กันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆฝนบ่อยๆ เด็กๆก็จะเก่งภาษาญี่ปุ่นหรือทุกภาษาขึ้นทุกๆคนเลยนะคะเคียววะอาริกาโตโกไซมาชิตะไซโยนาระ。